มาอัปเดตดวงชะตาของชาวกันนะคะ ในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะ มีดาวคู่ธาตุอยู่ในภพเรือนเรื่องลงทุนเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องโชคลาภนะคะ มีทั้งเรื่องที่ต้องระวังและก็เรื่องที่คุณอาจจะได้โชคได้ลาภนะคะ ไปอัปเดตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม หรือถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีกันฟังคลิปนี้ได้ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์มีอัปเดตให้ฟังกันทุกเดือนนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวกันนะคะ ในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะ หลังวันที่ 15 มกราคมไปถือว่าดวงดาวจะไปรวมกันอยู่ในภพปุตตะหลายดวงนะมีทั้งคู่เส้นศัตรูคู่ส่งเสริมก็มีนะคะ นอกจากนี้ภพนี้ก็อยู่ตรงข้ามภพลาภผลนะคะ ชาวกันมีความไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของปุตตะนะคะ ก็คือเรื่องของการลงทุนบ้างนะเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ นอกจากนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของเรานะคะ เรื่องของคนศักดิ์ต่ำกว่านะที่เกี่ยวข้องในเรื่องการงานผลประโยชน์นะคะ เรื่องของภาระการอุปถัมภ์การเลี้ยงดูการดูแลนะบางท่านมีค่าใช้จ่ายรั่วไหลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูนะเรื่องบุตรหลานบริวารคนที่เรามีภาระด้วยเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ นอกจากนี้นะมีความรู้สึกว่าบางช่วงพึ่งพาบุตรหลานไม่ค่อยได้นะทั้งที่เราเนี่ยมีภาระกับเขานะหรือว่าเลี้ยงดูอุปการะใครมักได้ผลตรงกันข้ามนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนการเก็งกำไรการเสี่ยงโชคนะช่วงก่อนวันที่ 25 มกราคมนะคะ ถือว่าชาวกันมีทั้งได้และเสียนะไม่ค่อยที่จะได้เรื่องของการลงทุนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักนะคะ การเสี่ยงโชคลงทุนในช่วงก่อนวันที่ 25 ถือว่าต้องระมัดระวังนะมีเกณฑ์ว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ มีอุปสรรคในเรื่องของผลกำไรนะหรือว่ามีรายจ่ายเยอะนะคะ ลักษณะโชคลาภของชาวกันในช่วงนี้นะคะ มักเป็นโชคลาภที่เราคาดไม่ถึงนะเป็นโชคลาภที่มาจากทางไกลนะคะ โชคลาภจากเรื่องงานออนไลน์ โชคลาภจากเรื่องของการต่างประเทศนะลักษณะนี้นอกจากนี้นะคะ อาจมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนะอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวารบางคน มีโชคอุปถัมภ์นะหรือว่ามีคนสนับสนุนเราในแบบลับๆ มักได้เงินพิเศษแบบคาดไม่ถึงนะหรือว่าเกิดผลประโยชน์จากเรื่องไอเดียความคิดนะคะโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์นะอะไรที่คิดออกมาได้จากการแก้ไขปัญหา หรือว่าคิดขึ้นมาได้แบบปุบปับฉับพลันบางครั้งก็เกิดเป็นเรื่องการเงินการทองนะคะสำหรับดวงดาวที่เดินหน้าในช่วงนี้นะคะ คือดาวพฤหัสดาวเสาร์นะสำหรับดาวใหญ่นะคะ ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์ก็ได้นะเรื่องครัวเรือนเรื่องบ้านรถนะคะ เรื่องของญาติพี่น้องนะรวมทั้งเรื่องปุตตะนะเป็นดาวเสาร์นะคะ ปุตตะในที่นี้ก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารนะแต่เนื่องจากดาวเสาร์นะคะเป็นพินทุบาทนะเป็นดาวโทษทุกข์นะคะ ถือว่าอาจจะสู่สภาวะที่ ปวดหัวและหรือเครียดเรื่องบุตรบริวารได้นะมักจะมีเรื่องมาให้เราต้องแบกรับนะคะหรือพึ่งพาบุตรบริวารได้ไม่เต็มที่นะหรือบางคนมักมีปัญหาบริวารในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ บางท่านแบกรับปัญหาเรื่องภาระเลี้ยงดูอุปการะอยู่นะถือว่าช่วงนี้ดาวเสาร์เดินหน้าส่งผลดีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในส่วนหนึ่งด้วยแต่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องภาระแบกรับก็เดินหน้าด้วยเหมือนกันนะคะพระฤหัสนะคะเป็นดาวตัวช่วยดาวส่งเสริมนะดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะที่ คุ้มครองชาวกันนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางท่านเนี่ยได้ มีเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องคนอุปถัมภ์เรานะหรือว่าตัวช่วยนะคะตั้งแต่เดือนธันวาคมมาเนื่องจากดาวพฤหัสเพิ่งเดินหน้าเมื่อต้นเดือนธันวาคมนะคะดาวพฤหัสนะคะจะเรียกว่าเดินหน้าส่งผลดีในเรื่องของสินทรัพย์ครอบครัวนะถ้าเราได้รับผลประโยชน์หรือได้รับการช่วยเหลือหรือไปเกี่ยวข้องทางการเงินหรือว่า ใช้สถานที่อาศัยเนี่ยนะค่อนข้างดีนะคะนอกจากนี้นะคะก็ส่งผลดีในเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาคนอุปถัมภ์ก็ก้าวหน้าขึ้นด้วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองดูแลชาวกันนะคะก็มีพละกำลังมากขึ้นนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสเดินผิดปกติไปหลายเดือนนะคะในช่วงธันวามกรากุมภาถือว่าจะเริ่มเดินหน้าดีขึ้นนะคะดังนั้นชาวกันเนี่ย มีความก้าวหน้าในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าเราต้องการความช่วยเหลือนะเรื่องของคนที่มี power อาจจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือเราได้นะคะเรื่องของการเรียนการศึกษาเดินหน้าดีขึ้นนะคะเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับหน่วยงานองค์กรราชการก็ เดินหน้าดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับในหลังวันที่ 25 มกราคมนะคะมีดาวย้าย2ดวงนะคือดาวศุกร์กับดาวพระเกตนะคะดาวศุกร์เป็นดาวการเงินนะคะ ไปอยู่ในภพอรินะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริคือราหูมาเล็งเรือนการเงินร่วมกับมฤตยูนะคะณช่วงเวลาหลังวันที่ 25 นะชาวกันน่าจะมีโครงการในเรื่องการใช้เงินเกิดขึ้นนะคะบางคนเป็นเรื่องการตกแต่งซ่อมแซมรีโนเวทบ้านเรือนนะบางคนมีภาระจำเป็นในเรื่องการซ่อมแซมรถยนต์นะคะนอกจากนี้นะคะอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะเรื่องการเดินทางใกล้ไกลนะคะหรือบางท่านนะตกอยู่ในช่วงของการต้องใช้จ่ายในเรื่องการดูแลสุขภาพพอดีนะคะดังนั้นในช่วงหลังวันที่ 25 ไปนะชาวกันก็อาจจะอยู่ในโหมดของเรื่องการลงทุนได้ด้วยนะเรื่องของการทำหลายๆอย่างให้ดีขึ้นไม่ว่าในเรื่องสินทรัพย์นะคะซึ่ง มีแนวโน้มว่าลงทุนไปแล้วก็จะได้เงินกลับคืนมาหรือมีโชคมีลาภทางการเงินขึ้นมานะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ รวมไปถึงเรื่องการเสี่ยงโชคการลงทุนเงินก้อนที่ต้องใช้ดวงใช้โชคนะระมัดระวังนะคะในช่วงหลังวันที่ 25 ไปนะคะ สำหรับดาวพุธนะคะดาวประจำตัวของชาวกันนะคะอยู่ในเรือนพันธุนะซึ่งเดินผิดปกตินะคะ ในครึ่งหลังมกราคมนะคะดาวพุธเดินดีขึ้นแล้วนะคะดังนั้นชาวกันก็มี ความราบรื่นในเรื่องการจัดการเอกสารการวิ่งเต้นต่างๆ การนัดหมายต่างๆนะคะ มีความคืบหน้าขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของความผิดพลาดต่างๆนะก็อาจจะลดน้อยลงในเรื่องของเอกสารต่างๆนะเรื่องของการดีลการประสานงานการ present นะคะ ถือว่าจะราบรื่นขึ้นนะคะเรื่องของการเจรจาวิ่งเต้นเกี่ยวกับด้านอสังหา ใครทำงานด้านเกี่ยวกับอสังหาตึกรามบ้านช่องอาคารนะคะ หรือสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะเรื่องของ ความคืบหน้าในเรื่องการงานเหล่านี้ก็เริ่มเดินดีขึ้นด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีเรื่องผลประโยชน์กับพี่น้องครัวเรือนนะก็ถือว่าเดินหน้าเช่นเดียวกันนะคะ โดยภาพรวมการงานก็จะดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวการงานของชาวกันนะคะ เมื่อ มีความขยับเดินหน้าก็ถือว่าเจริญก้าวหน้าขยับเขยื้อนทางการงานหน้าที่ตำแหน่งนะคะ ดาวที่เป็นราชาโชคสำหรับชาวกันในช่วงนี้นะคะ เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงนะเกี่ยวข้องกับแวดวง บางคนได้เรื่องผลประโยชน์การเงินเกี่ยวข้องกับพี่น้องอยู่นะคะ เรียกว่าเป็นราชาโชคแต่กำลังไม่ค่อยเข้มแข็งก็เป็นโชค มามาไปไปโชคลาภแบบประปรายนะคะ หรือบางคนก็ได้ประโยชน์โพดผลหรือความช่วยเหลือจากคนใกล้ๆตัวได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะ ชาวกันมีบรรยากาศครัวเรือนที่ดาวพันธุเริ่มเดินหน้าดีขึ้นอันนั้นอยู่ในช่วงที่ คนในครัวเรือนนะคะให้ความช่วยเหลือคุณได้ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือบางคนได้ประโยชน์จากเรื่องสินทรัพย์บ้านช่องนะคะ นอกจากนี้คู่ครองนะก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องการช่วยเหลือการอุปถัมภ์การ support นะคะในขณะที่บางท่านนะไม่ได้มาจากเรื่องคู่ครองก็มาจากเรื่องเพศตรงข้ามหรือคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนก็ได้นะคะสำหรับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะถือว่าหลังวันที่ 25 บรรยากาศในเรื่องบุตรหลานบริวารเรื่องการพึ่งพาดีขึ้นนะคะเรื่องความปวดหัวเรื่องราวต่างๆ ก็อาจจะคลี่คลายในช่วงหลังวันที่ 25 มกราคมไปนะคะสำหรับเรื่องของคนโสดนะคะ คนที่ทำงานกับหมู่พวกสังคมนะสำหรับชาวกันถือว่ายังไปได้ดีนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนป้อนงานชี้แนะนะมาเกี่ยวกับเรื่องทางสังคมเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นราชาโชคให้กับชาวกันนะคะ บางคนมีโชคลาภจากเรื่องของการงานประเภทความป่วยความเจ็บความตายนะอยู่ยาการรักษาโรคต่างๆ ถ้ามีผลิตภัณฑ์สินค้าแวดวงหรือเกี่ยวข้องติดต่อกับคนในสายงานหรือแวดวงเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภกับชาวกันนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ ชาวกันระมัดระวังเรื่องอาหารการกินในช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะคะ เรื่องของอาหารเป็นพิษเรื่องท้องไส้ปั่นป่วนนะคะ เรื่องของโรคเก่าโรคเดิมนะคะ ก็ยังคงจะต้องดูแลใกล้ชิดนะอยู่ยาอย่าให้ขาดนะคะระมัดระวังเรื่องหยิบจับของร้อนนะคะ เรื่องของ ฟืนไฟระบบไฟฟ้านะออกจากบ้านตรวจตาเรื่องของ ไฟเรื่องของแก๊สเรื่องของการ ดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะสำหรับดาวมฤตยูของชาวกันนะคะ ตอนนี้ถอยหลังกลับเข้าสู่ภพมรณะเล็งเรือนการเงินอยู่นะคะ ในหลังวันที่ 9 มีนาคมถึงจะย้ายกลับเข้าภพสุภะนะคะ ช่วงนี้ชาวกันก็จะเกิดความผันผวนเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินนอกจากนี้นะคะ อาจจะเกิดสภาวะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงมกรากุมภานะคะ ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวดาวมฤตยูนะคะ ออกจากการเล็งเรือนการเงินจะเข้าสู่โหมดในเรื่องของการเงินการลงทุนนะชาวกันก็ต้องระแวดระวังวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีนะคะ ในช่วงระยะเวลา 7 ปีนะคะ หลังวันที่ 9 มีนาคมปี 2566 เป็นต้นไปนะคะสำหรับชาวกันนะคะ เรื่องการเงินนะดาวการเงินจะเป็นมหาอุดนะคะ ในหลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะดังนั้นช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ดาวอยู่ในภพอริก็จะรายจ่ายเยอะหน่อยนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการออกเงินหรือลงทุนไปก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการได้เงินก้อน การได้โชคลาภทางการเงินนะหรือเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรแบบเป็นหยิบจับเป็นก้อนๆเนี่ยก็รอหลัง 18 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงทำบุญปีใหม่ช่วงแก้ไขดวงชะตานะคะทำบุญปีชงหรือว่าแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ต่างๆนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางหรือว่าไม่มีโอกาสไม่มีเวลาไปทำบุญหรือเดินทางไม่สะดวกนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา 159 บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ